สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การเชื่อมต่อเข้ากับแอปในโทรศัพท์นะครับ นี่เป็นแอปตามนี้เลย มันจะมีอยู่สองเวอร์ชั่นด้วยกันนะครับ เป็นเวอร์ชั่นของ on กับของ meets ก็คือของ ทางฝั่งอังกฤษแล้วก็ฝั่ง เอ้ยฝั่งอเมริกาแล้วก็ของฝั่งญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ก็เหมือนมันจะแยกแยกเซิร์ฟเวอร์กันนะ พอเข้าไปเล่นมันเหมือนคนละ save อะคนละ Data ผมก็แนะนำว่าเล่นของ on จะ อ่านออกมากกว่ายกเว้นคนที่ชอบอ่านภาษาญี่ปุ่นออกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ก็ผมใช้ Android นะ มันก็โหลดมาโหลดได้เลยหาโหลดตาม Google ธรรมดาได้เลย แล้วก็เอามาลงในเครื่อง ส่วนของ iOS เนี่ยผมว่าคิดว่าต้องสมัคร Apple ไอ ดี ของทางอเมริกานะ แล้วก็ถึงจะโหลดได้ โอเค เรามาดูตอนนี้ก็น้องยิ้มของเราก็กลายเป็นสาวแล้วนะครับ เป็นขั้นอดัลแล้ว อ่า น่ารักมุ้งมิ้ง ก่อนอื่นเราเปิดแอปก่อน หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ โอเค พอเป็นภาษาอังกฤษมันก็รู้สึกว่าอ่านง่ายนะ อ่านออก นานจริงๆ อ่า แล้วก็พอเข้ามามันจะเป็นหน้านี้นะ หน้า Home เราเลือกนี่เลย Call My Tama Connect อ่า มันจะบอกวิธี คือมันเชื่อมต่อได้นะ ว่าเป็นเวอร์ชันไหนของภาษาไหนก็เชื่อมต่อได้หมด เรามาที่ตัว Tamagotchi นะครับ เราเลือกอันนี้เลย ที่เป็นรูปหัวใจ อันล่างสุดนะครับ ต่อเชื่อมต่อกับแอป อันแรก โอเค ติดไหม โอเค ติดแล้วครับ แล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะบินขึ้นไปแล้ว อ่า มาแล้ว โอเคขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วทีนี้ก็จะมาเล่นในแอป ทางโทรศัพท์กันนะครับ นี่ อ้าววันนี้คนน้อยครับนี่จะเป็นคนหมดเลยนะครับปกติเวลาอื่น คนจะเยอะกว่านี้ นี่เราเข้าไปแล้วก็ กดไลค์ได้นะครับอืมมีคนกดไลค์ให้น้องยิ้มเราด้วยโอเค ตอนนี้น้องยิ้มเป็นสาวแล้วโอ้โห คนกดไลค์เยอะครับ วิ่งหนีก่อนเดี๋ยวโดนผู้ชายรุมจีบ อืมในนี้ก็จะมีเกมนะ เล่นมินิเกมได้ในนี้ก็ได้เงินได้ของส่งกลับเข้าไปในเครื่อง tamagotchi ได้ นี่เป็นเกมเก็บดอกไม้ผมก็เคยเล่นไปแล้วแหละ ก็ดอกไม้ตกลงมาแล้วเก็บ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 ประมาณนี้นะครับ แต่เนี่ยผมเพิ่งเป็นอดัลเมื่อเช้า มันมีอันนึงที่ผมยังไม่เคยเข้าเดี๋ยวผมจะลองเข้ากันดีกว่าอุ้ยอันนี้ลูกแฝดลูกแฝด เออไม่น่ารักเท่าเราหรอก โอเคตัวนี้ตัวนี้สวย อ่าไหนลองลองเข้านี้ดู เป็น Tama ปาร์ตี้นะต้องเป็นร่างอดัลก่อนถึงจะเข้าได้นะครับ เนี่ยผมไม่เคยเข้าเหมือนกันอันนี้นะ อ่าเดี๋ยวมาลองมาเล่นพร้อมกันเอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ่าอ่าอ่า รอมัน connect ก่อนนะครับ เป็น Tama ปาร์ตี้นะอ๋อ ก็คือจะมีแต่พวก ที่เป็นอดัลแล้วนะในนี้เหมือนเหมือนอายุถึงแล้วเข้าผับอะ ประมาณนี้ เออ เฮ้ยเอาจริงๆตัวตัวเรานี่สวยสวยกว่าใครเพื่อนเลยนะ คนตั้งใจเลี้ยงนี่นี่ขนาดของผมเป็นเจนหนึ่งอะเนี่ยเจนแรกอะเนี่ย นี่มาแล้วน้องยิ้มน้องยิ้ม นี่ใครช่างคิดชื่อนะชื่อน้องยิ้ม โหกี่กี่มากี่คนครับเนี่ยอือหืออืม ไอตัวนินจาสีขาวนี่สวยอยู่นะ อืม นี่คือเรา on กับคนจริงๆเลยนะครับ มันเป็นออนไลน์อ่ะกึ่งออนไลน์ไปเลย เขาให้เราทำอะไรอ่ะ แมวแมวแมวไม่สวย มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ยังโอเคดีนะ อ๋อเฮ้ยนี่มันนัดบอร์ดปะเนี่ย ไม่ใช่กลับไปแต่งงานมีลูกเลยนะ เออจริงๆผมกะไว้รอแต่งงานกับอีกเครื่องหนึ่งที่ผมสั่งไปนะครับเนี่ย แต่ดูแล้วน่าจะนานครับเวอร์ชัน on โอเคอ่ะ เหมือนจับคู่จริงๆนะ โอ้โหแต่ละตัวอยากได้อยากอยากได้คู่กับคุณนินจา เนาะถ้าเกิดผสมกันแล้วเป็นนินจามีปีกเนี่ยเนาะน่าจะเท่ อ้าวอ้าวอ้าวน้องยิ้มไม่คุยกับใครเลยอ้าวเวรกรรมละ มันมีกี่รอบเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่เราไม่ได้คู่ไปนะ อ้าว ดูดิมีใครชอบเราไหม อุ้ย อ่านะนะนะนินจานี้ก็ได้นะ โอ้ นี่คือ ได้คู่เลยปะ เอ้า นี่ลูกนี่ลูกผมมีแฟนแล้วเนี่ย คนอื่นไม่ได้เลย อืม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 เหมือนดูเกมโชว์เกาหลีดีนะมันก็เออดีอ่ะ เออว่าไปแล้วมันมีเวอร์ชั่นเกาหลีเหมือนกันนะ เดี๋ยวถ้าว่างๆก็ซื้อมา เอามีคู่เราได้คู่เดียวนะครับตอนนี้กับคุณนินจา โอ้โห อะไรอะธรรมปาร์ตี้เป็นเค้กรูปหัวใจ เฮ้ย แต่งงานแม่งเลยเหรอ ไหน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  เอา เอากลับดิ ยังไงวะเนี่ย เอ้า อย่าบอกนะ เป็นสาวปุ๊บแต่งงานปั๊บนี่มันหญิงไทยสมัยก่อนชัดๆโอ้โห เจอกันครั้งแรกด้วย เอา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 แล้วเครื่องเราก็โหลดแล้วนะครับ น่าจะ อืม นี่ผมคิดถูกคิดผิดกันเนี่ยแต่งงานกับมหาโจรมะเนี่ยแต่งงานกับนินจาเนี่ย โอ้โหเลี้ยงประคบประหงมมาอย่างดีใจหายครับลูกแต่งงานแล้วโอ้เป็นฝั่งเป็นฝา เออคนเป็นพ่อก็รู้สึกดีใจอะนะ อืม หรือว่ามันแค่เดทกันแต่มันขึ้นว่า married นะมันต้องแต่งงานสิ หรือนี่คือฮันนีมูน ก็เป็นไปได้นะครับ เออเออเออ งั้นเครื่องใหม่ที่จะมานี่ต้องต้องแต่งงานกับตัวลูกรุ่นเจนสองแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคนะก็โอเค เฮ้ย คนเรามันแต่งงานกันง่ายจริงเว้ยอ้าวนี่นี่อ๋อ เป็นทามะเอกขึ้นมาในนี้เลย ทุกคน มีลูกแล้ว ขอลูกแฝดได้ไหม ลูกแฝดได้ไหม อืมเอาให้ดูสองอันเลยเอา อันนี้ก็จะแต่งงานอันนี้ก็มีลูกเอา โอเคนะครับ น้องยิ้มก็ได้แต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไว้ใจได้เลยคุณแม่รอไข่ปลาก่อนเนี้ยมันค้างนะครับ ตั้งแต่ตอนไข่แรกแล้ว แต่เดี๋ยวมันก็จะมาครับ แล้วไงต่อ อ้าวลองเข้าไปดูปาร์คดิ อ้าวพอแล้วได้ลูกลูกลูกชายไหม ตัวนี้น่าจะได้เป็นลูกชายนะ อันนี้อะไรอีกเนี่ย อ๋อ เรากลับไปแล้วไง นี่คือไม่ได้เชื่อมต่อแล้ว โอเค มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีวิธีส่งของกลับ ก็คืออันนี้ นี่ โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วลูกผมเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยมาดูนี่ ขอตั้งชื่อก่อนนะ อ่ะ คราวนี้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษ น่าจะเป็นลูกชายนะ ชื่ออะไรดีอะ ชื่อ ชื่อ อ้าว เวรกรรมเลย โอ้โห เออ ไอ้นี่ดีกว่า จี เซเว่น จี เซเว่น เนี่ย ชื่อนี้ไปเลย เอามาอะไรไม่รู้ เอาถ่ายรูปครอบครัวต่อ เอา โอ้โห ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่นะครับตอนนี้ นี่ของเรานี่ไอ้ที่เราไปแต่งงานด้วย เอ ได้ลูกชายออกมา โอเค น่ารักครับ อยู่ๆก็ได้ลูกเฉยแล้วแม่กูไปไหนวะเนี่ย เป็นเจนสองแล้วนะ เมื่อกี้มันเขียนว่าเจนสองแล้ว ให้กินข้าวก่อน เวรกรรมเลี้ยงไว้ อ๋อ แม่ยังอยู่ โอเค โอเค แม่ยังอยู่ เดี๋ยวให้กินข้าวไปก่อน คือแม่ยังไม่แยกใช่ไหม เพราะว่าเรายังเป็นเบบี้อยู่ น่าจะประมาณนั้นนะครับ อืม ของก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ อ่ะ งั้นต่อไปนี้ดูการเอาของมาก่อน เราก็เลือกไปเลย ของมา เราจะส่งอะไรกลับไป อ่ะ เค้ก โอ้โห เค้กแต่งงาน แล้วก็มาเลือกที่ tamagot ของเรานะครับ เป็นอันนี้ แล้วก็เลือกแอป อันนี้รับของครับ โอเค ตืดมาแล้ว โอนเงินเข้ามาด้วยได้นะครับ จากที่เราเล่นมินิเกมในโทรศัพท์ โอเค ได้ของแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ การเชื่อมต่อกับแอป สุดท้ายได้แต่งงานเลย โอเค งงเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเรามาเลี้ยงตัวนี้ใหม่ ไปพร้อมๆกัน เป็นเจนสอง โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบ ขอบคุณมากครับ